แป้งจะไม่เหลวเหมือนที่เราเคยทำนะคะ
ค่ะ
ลักษณะของวอฟเฟิลวันนี้ก็จะมีส่วนผสมของแป้งสาลี อเนกประสงค์เนี่ย70 กรัมนะคะ ร่อนรวมกับแป้งเค้กอีก240 กรัม พร้อมกับผงฟู2ช้อนชานะคะร่อนแป้งเค้กร่อนแป้งอเนกประสงค์ ผงฟูรวมเข้าด้วยกันหลังจากนั้นแล้วเราจะใส่ยีสต์ลงไป2ช้อนโต๊ะเคล้าให้เข้ากัน ในส่วนของน้ำตาลทราย130 กรัม นมข้นจืด60 กรัมเกลือป่นครึ่งช้อนชา ไข่ไก่2ฟองนะคะ เราจะนำผสมรวมกันในส่วนของวานิลาถ้าเป็นผงก็ใส่ลงไปในแป้งแต่ถ้าเป็นน้ำเราก็เติมลงไปในส่วนของไข่ก็ได้นะคะ ตั้งแต่ไข่นมน้ำตาลนะคะแล้วก็ไข่นมน้ำตาลเกลือคนให้เข้ากันเสร็จแล้วก็เทใส่ลงไปในอ่างแป้ง นวดผสมพอเข้ากันหลังจากนั้นแล้วเราจะเติมในส่วนของเนยสดนะคะที่ทิ้งไว้อ่อนตัวแล้ว120 กรัมนะคะในส่วนของเนยส่วนที่2อีก120 กรัมเนี่ยเราจะตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะคะสำหรับในเรื่องของ
ค่ะ
ที่เราจะนำมาคลุกหรือนำมาห่อนะคะวิธีการทำง่ายๆก็คือ1ร่อนแป้ง2ชนิดผงฟูถ้าเป็นวานิลาก็ใส่ลงไปด้วยนะคะน้ำตาลเกลือไข่น้ำก็คือในส่วนของนมคือของเหลวนะคะนมข้นจืดน้ำตาลไข่เกลือคนให้ละลายเทใส่ลงไปในอ่างแป้งนวดพอส่วนผสมเข้ากันเติมเนยสด120
ค่ะ ค่ะ
กรัมลงไป นวดต่อจนกระทั่งส่วนผสมเนียนนะคะแต่ว่าลักษณะของแป้งก็จะค่อนข้างจะ นิ่มๆแฉะๆหน่อยนะคะท่านผู้ชมไม่ต้องตกใจว่ามันไม่เหมือนขนมปังนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
พอนวดแป้งเนียนดีแล้วเราจะตัดแบ่งแป้งก้อนละ30 กรัมนะคะแล้วก็มาห่อด้วยเนยที่เราตัดเป็นชิ้นเล็กๆที่เหลืออีก120 กรัมนะคะปั้นเป็นก้อนกลมใส่ถาดพักแป้งไว้ประมาณสัก45 นาทีถึง1ชั่วโมงจนกระทั่งแป้งขึ้นฟูเป็น2เท่านะคะหลังจากนั้นแล้วเราก็จะมาวอร์มเตาให้ร้อนเตาก็จะเป็นเตาหรือเป็นพิมพ์วอฟเฟิลเนี่ยนะคะพอพิมพ์ร้อนเราจะนำในส่วนของตัวแป้งวางลงไปนะคะด้านละ1ชิ้นหลังจากนั้นแล้วอาจจะโรยในส่วนของน้ำตาลทรายกับ ผง
ซินนามอนค่ะ
อบเชยนะคะ ถ้าหากท่านผู้ชมชอบในเรื่องของเครื่องเทศก็สามารถที่จะใส่ลงไปได้แต่ถ้าหากไม่ชอบก็จะเป็นน้ำตาลทรายธรรมดาก็ได้
ค่ะ ค่ะ
หรือจะมีผลไม้เชื่อมแห้งอย่างเช่นลูกเกดลูกพรุนนะคะหรือเป็นผลไม้ประเภทอื่นก็ได้ใส่วางลงไป
ค่ะ
แล้วก็ปิดฝาของพิมพ์อบต่อไปสัก 2-3 นาทีประมาณนั้นนะคะ
ค่ะ
พอแป้งสุกทั้งสองด้านเราก็จะตักออกมาแล้วก็จัดเสิร์ฟกับ
น้ำผึ้งหรือว่าแยมก็ได้ค่ะ
ค่ะ
น้ำผึ้งในส่วนของน้ำผึ้งนี่ช่วยโรยสักนิดนึงดีไหมคะ
ค่ะค่ะ โรยลงไปในส่วนของ
บนขนมค่ะบนหน้าขนม
อ๋อนะคะเห็นนะคะ
เดี๋ยวให้วันหลังพวกเราฐานะดีกว่านี้นิดนึงนะคะเราก็จะซื้อที่โรยน้ำผึ้งมานะคะ รับทานกับเครื่องดื่มร้อนๆนะคะ ก็จะช่วยให้ท่านผู้ชม อบอุ่นร่างกายได้ดีนะคะ <laughs> อันนี้ อยากให้อาจารย์กฤษยาช่วยฉีกนิดนึงนะคะบีให้ท่านผู้ชมชมดูว่าขนมของเราเนี่ยนะคะ ที่บอกว่าอบ 2-3 นาที
อีกคนหนึ่งใช้ตะเกียบอีกคนใช้นิ้วสองนิ้ว
ไปค่ะ
ช่วยกันคีบใหญ่เลยค่ะนะคะลักษณะของขนมนะคะหลังจากที่เรา ฉีกออกมาดูแล้วนะท่านผู้ชมอันนี้นะคะ
ค่ะสุกนะคะข้างในสุกแล้วก็ที่เห็นด้านข้างๆเนี่ยค่ะก็คือเนยนะคะที่ฉ่ำๆค่ะ
ค่ะสีเหลืองๆเนี่ยนะคะฉ่ำๆด้านนี้นะคะ
ก็จะมีผงซินนามอนแล้วก็
นี่เห็นไหมคะ
น้ำตาลนะคะที่โรยลงไป
ค่ะ อันนี้ที่เป็นจุดสีดำๆก็คือในส่วนของตัวอบเชยใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะอบเชยค่ะ
ค่ะแล้วก็ความร้อนของพิมพ์นะคะอันนี้นะคะ
ค่ะ
ด้านหน้าที่เป็นลูกเกดคือส่วนด้านหน้าที่เราโรยเข้าไปนะคะอันนี้ที่เป็น
ค่ะ
ที่ไม่มีลูกเกดก็คือด้านก้นมันนะคะก้นพิมพ์นะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือให้ท่านผู้ชมดูว่าในส่วนของด้านหน้านะคะกับด้านหลังก็จะเหลืองใกล้ใกล้กันนะคะเหลืองใกล้เคียงกัน
เพราะว่าความร้อนของเตาสม่ำเสมอใช่ไหมคะ
ค่ะนะคะ
สำหรับพิมพ์วอฟเฟิลนะท่านผู้ชมก็สามารถที่จะหาซื้อได้ตามร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยนะคะโดยเฉพาะท่านที่อยู่ในกรุงเทพก็จะสะดวกในการเลือกซื้อเดี๋ยวนี้เขาก็มีช่วงลดราคานะคะก็ราคาถูกหน่อยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะราคาไม่สูงมากนะคะพอที่จะซื้อได้
นะคะท่านผู้ชมก็สามารถ พอซื้อได้นอกจากมาทำประเภทนี้แล้วก็เป็นวอฟเฟิลสูตรเดิมๆที่เราเคยสอนไปนะคะ
นำเสนอไปนะคะท่านผู้ชมก็สามารถนำไปดัดแปลงจะเป็นใส่โกโก้ใส่ชาเขียวนะคะใส่วานิลาก็ได้หลายรสชาตินะคะส
ค่ะ
ตรอเบอรี่ก็ได้นะคะใส่
เพราะฉะนั้นเราจะมีสูตรพื้นฐานนะคะที่เป็นวานิ่ลาแบบนี้ท่านผู้ชมสามารถที่จะดัดแปลงเป็นรสช็อกโกแลตก็ได้ใช่ไหมคะเราก็จะเติมในส่วนของ
ค่ะใช ค่ะ โกโก้ลงไปนะคะ
ค่ะถ้าเป็นในเรื่องของชาเขียวนะคะ
แล้วก็จะมีผงชาเขียวนะคะใส่ลงไป
ค่ะหรือจะเป็นรสชาติอื่นๆก็สามารถ
สตรอเบอรี่บลูเบอรี่ได้หมดเลยนะคะ
ค่ะกาแฟก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นไม่ยากเกินความสามารถของท่านผู้ชมนะคะเราเชื่อว่าท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านแล้วติดตามชมรายการครัวการอาชีพนะคะแล้วก็นำสูตรไปทำเนี่ยสามารถที่จะทำได้แล้วก็ทำได้ดีด้วยนะคะซึ่งเราเห็นว่าท่านผู้ชมบางท่านเนี่ยเคยส่งมา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็บางท่านก็จะส่งรูปภาพมาให้ดูนะบางท่านก็ส่งของจริงมาให้ตรวจด้วยนะคะเราคิดว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
ของประเภทนี้นะคะท่านผู้ชมโดยเฉพาะท่านผู้ชมที่มีพื้นฐานความรู้อยู่แล้วก็ยิ่งทำได้ดีแต่ถ้าท่านผู้ชมที่ยังไม่เคยทำเลย
ค่ะ มือใหม่ก็ต้องฝึกอีกนิดนึงนะคะ
ค่ะครั้งแรกๆอาจจะยังไม่ประสบผลสำเร็จแต่ก็อย่าละความพยายามนะคะ
ค่ะ
ต้องมีความเพียร นะคะก็ถึงจะประสบความสำเร็จสำหรับครัวการอาชีพวันนี้นะคะเราก็ฝากท่านผู้ชมไว้นะสัปดาห์หน้า
ค่ะ
ได้ดื่มของ <laughs>
ได้เมาค่ะ
นะคะสัปดาห์หน้าจะเป็นขนมปังเบียร์นะคะคุณหัวใจจะไม่ยอมเฉลยสักทีนะว่าทำไมจะให้เมานะคะเป็นขนมปังเบียร์นะคะแต่ไม่ถึงขนาดเมาแล้วค่ะเราไม่ได้มอมเมาเพียงแต่ว่าเบียร์นะคะ
ค่ะ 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 ชื่อค่ะชื่อว่าแต่เราก็ใช้ในส่วนของเบียร์จริงๆนะคะทำแทนน้ำ
นะคะ ใส่ลงไปเพราะฉะนั้นต้องติดตามชมนะคะว่าจะเป็นรูปแบบไหนสำหรับเสาร์อาทิตย์นี้ก็ฝากไว้นะคะวาฟเฟิลใหม่ๆร้อนๆทานเล่นกันนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ